สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว iPhone สิบสาม กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Apple ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ พี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้รับของเร็วจริงประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นยังไงบ้างกับตัว iPhone สิบสาม ตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว iOS ยี่สิบหก เวอร์ชันใหม่ผมด้วยนะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นตัวสีขาวนะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกตื่นเต้นกับการแกะกล่องครั้งนี้มาก เพราะว่าราคาคือคุ้มจริงครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่พี่ขอทำการแกะให้ดูเลยว่าพี่ทำการกดสั่งมาจริงๆนะครับ ผมจากออนไลน์นะครับ มาดูว่าในการกดสั่งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ แนะนำว่าอย่าค้นหาเองเพราะว่าของปลอมเยอะจริงนะว่าให้กดซื้อนะครับผมตามลิงก์พี่นำให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นของแท้ศูนย์ Thai แน่นอนนะครับ นี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างในการแกะกล่องครั้งนี้นะครับ นี่ซึ่งห่อมาดีมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการแพ็กเกจตัวห่อมานะครับ นี่ครับผมนี่อันนี้พี่ซื้อมาขึ้น base model กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ส่วนตัวถือว่าเพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือตัวดีไซน์ของตัว packaging นะครับ นี่อันนี้คือตัวกล่องนะครับ อันนี้คือห่อมาอย่างดีผมมีความแน่นหนาถือว่าขนส่งส่งเร็วจริงนะผม อันนี้คือรุ่นที่ผลิตล่าสุดเลยนะครับผมนี่ประมาณวันที่ สิบห้า นะครับผมเดือน สิบ นะครับ ปี สองห้าหกแปด ก็คือปีนี้นะครับผมนี่ iPhone สิบสาม เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ นี่ครับผมพี่ก็ซื้อมาจริงๆนะครับผมนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยผมในการดีไซน์ของตัวแพ็กเกจจิ้งนะครับ ถือว่าดูดีมากคือเป็นล็อตผลิตล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้เนาะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก อนาคตก็อัปเดตซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ได้เลยผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างในการแกะกล่องผมพี่ทำการแกะกล่องตัวนี้ออกเลยนะครับ นี่พี่ก็จะขอลอกออกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้เลยปึ๊บนี่ครับสามารถเอาแบบนี้นี่ปึ๊บโหสีของตัวเครื่องพี่ชอบสีนี้มาก iPhone 13 น่ะคือบอกเลยว่าสีขาวทำออกมามีความเรียบหรูจริงครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวสายชาร์จผมเป็นพอร์ต Type C Tuning ให้เรามานะครับนี่ก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิมประมาณนี้ผมในกล่องก็จะมีเพียงพอนะตับแซง Apple ผมให้มาหัวชาร์จไม่มีในกล่องให้มานะครับผมตั้งแต่ตัว iPhone สิบสาม ขึ้นไปผมล็อตใหม่ๆจะไม่มีตัวหัวชาร์จให้มานะครับมาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือในการดีไซน์ซึ่งพี่ชอบในการเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องมากคือกล้องหลังให้มาจัดเต็มจริงครับกับตัวนี้กับดีไซน์ของตัวกล้องมีความสวยงามมากถือว่าในปีนี้ทำออกมาได้ลงตัวกับกล้องหลังเป็นกล้องคู่ที่ความคมชัดนะครับกล้องหลักอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลกล้อง ultra wide ให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลก็ถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับคุณสมบัติของตัวกล้องนะครับผมของตัวนี้นะครับนี่ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบแล้วก็มีตัว โอ ไอ เอส ช่วยในการกันสั่นในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้มาคือถ่ายเป็น สี่ เค หกสิบ เค รองรับในการบันทึกเป็นตัว Dolby Vision ด้วยก็ถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับคุณสมบัตินะผมตัวนี้ครับซึ่งพี่ชอบดีไซน์มากคือเก็บ detail อ่ะเอาตรงคือมีความสวยงามในการเก็บ detail พอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะผมให้เรามาพร้อมด้วยกล้องหน้าให้มา สิบสอง ล้านนะครับผมตัวนี้เนาะบอกเลยว่า work มากครับผมกับตัวสเปคตัวนี้ที่ให้มานะครับนี่ดีไซน์นะครับมีความสวยงามแล้วก็เก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงใช้ตัวกรอบอลูมิเนียมซึ่งเป็นกรอบตัวเดียวกันตัวตัว iPhone สิบเจ็ด นะครับถือว่าทำออกมาดีมากกับตัวกรอบนะครับนี่มีความแน่นหนาจริงครับบอกเลยว่า work มากแล้วก็ ซี พี ยู ให้มา เอ สิบห้า Bionic ครับ ซี พี ยู แบบ หก core จี พี ยู แบบ สี่ core สามารถใช้งานแบบนักสับพีนะหนึ่งวันเพียงพอแน่นอนนะครับผมตัวนี้เนาะมาดูว่าในการใช้งานตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างซึ่งพี่ใช้งานบอกเลยว่าเคยใช้งานกับตัวสีดำมาคือใช้งานโคตรดีนะครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าในการแกะจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งนี้ให้มาสับพีน้ำหนักถือว่าเบาจริงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกรัมซึ่งเบากว่าตัว iPhone สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มากครับ พร้อมความบางตัวนี้ให้มาสับพีก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับความบาง เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตรผมถ้าเปรียบเทียบกับความบางของ iPhone สิบเจ็ด นะครับตัวนี้อยู่ที่ความบาง เจ็ดจุดเก้าห้า มิลลิเมตรนะผมถือว่าความบาง iPhone สิบสาม จะมีความบางที่น้อยกว่านะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากในส่วนดีไซน์หลังถือว่ามีความสวยงามผิวสัมผัสบอกว่า feeling โคตรดี สิบสาม ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากคุ้มมากครับผมกับงบตัวนี้นะครับผม ห หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท มาดูว่าในการใช้งานตัวหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างนะผมนี่ครับเปิดออกมาเลยปึ๊บเนี่ยเป็นหน้าจอให้มานะครับผมตัวนี้ หกจุดหนึ่ง นิ้ว หน้าจอตัว OLED นะครับ ซึ่งคุณภาพบอกเลยว่าจัดเต็มมากกับตัว Super Retina เอ ดี อาร์ นะครับผมตัวนี้นะครับนี่พี่ขอเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ในการสแกนใบหน้า Face ไอ ดี ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัว Face ไอ ดี นะครับนี่อันนี้คือในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai รองรับเป็นตัวภาษา Thai ให้ผมแน่นอนผมตัวนี้ครับนี่ปึ๊บ เห็นไหมว่าคือในการบอกนะมันเด้งขึ้นมาใช้งานง่ายมากนะครับนี่แล้วก็ทำการ connect ผมในการเลือกภาษานะครับ พี่ก็ขอเลือกเป็นภาษา Thai เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ภาษา Thai เลย คือบอกเลยว่าในการ connect หลายคนกังวลว่าเฮ้ยซื้อออนไลน์มากลัวตั้งค่าเป็นตั้งค่าตามพีก็ได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่พี่ก็กดคำว่า connect ไปผมหา ภาษา Thai นะครับ จริงๆเราก็เลือกหาผมตัวนี้นะครับ นี่ก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่หาภาษา Thai ก่อนนะครับนี่เลื่อนหาผมตัวนี้นะครับ หน้าจอ touch ดีมากผมตัวนี้ให้หน้าจอมา หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับสับพี iPhone สิบสาม ก็ถือว่า touch ดีนะ ถึงแม้ว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่คุณภาพบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กานะครับผมตัวนี้ในการใช้งานนะครับเฮ้ยหน้าจอสวยงามมากอะหน้าจอดูดีพอสมควรเลยกับตัวนี้แล้วก็body สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด ซึ่งมาตรฐานเดียวกับตัว iPhone สิบเจ็ด เลย ไอ อี ซี นะครับผม หกศูนย์ห้าสองเก้า คืออันเดียวกันเลย เท่ากัน ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการกันฝุ่นกันน้ำนะครับ นี่พี่ก็กด Connect นะครับ และพี่ก็ตั้งค่าโดยการใช้งานในการเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อทำให้ประกันเริ่มวันที่เราแกะกล่องนะครับ หรือว่าเรา activate เครื่องนะครับ ผมตัวนี้นะให้เราว่าให้เชื่อมต่อตัว Wi-Fi นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับในการใช้งานตัว Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก นะครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงนะผมในการ support ตัว Wi-Fi เนาะ ถือว่า ซี พี ยู นี้สำหรับพี่นะ ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ใช้งานง่ายมาก feeling ก็ดี กล้องก็ถือว่ามีการสั่นที่สมบูรณ์แบบจริงนะครับ นี่พี่ชอบกล้องอ่ะ กล้องให้มา สิบสอง ล้านทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังแล้วก็ ultra wide ให้มานะครับ พี่ก็กดดำเนินการต่อนะครับ พี่ก็เลือกเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่เราตั้งค่า Face ไอ ดี ไหม ซึ่งเราไม่ต้องค่าแบบแล้วก็ภายหลังนะครับ ผมในการตั้งค่านี้ปลดล็อกไหมก็ไม่ต้องปลดล็อกก็ได้ผม เรากด Connect ไปเรื่อยก่อนผมตั้งค่าทีหลังก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่แล้วก็ไม่ถึงข้อมูลเลยนี่ผมไม่ต้องลงชื่อนะครับ นี่มันจะมีฟังก์ชันให้เราตั้งค่าภายหลังอยู่นะครับ นี่เห็นว่าง่ายมากนะครับ ผมตัวนี้ในการใช้งานนะครับ เออ iPhone เนี่ยขึ้นชื่อในการใช้งานง่ายอยู่แล้วผมตัวนี้นะครับ นี่กด Connect ไป แล้วก็ตั้งค่าภายหลังเอานะครับ ผมใครอยากตั้งค่าอะไรก็ตั้งค่าได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วเห็นว่าง่ายมาก ตั้งค่าภายหลังเสร็จแล้วจะเข้าไปยังหน้าจอ home แบบนี้ครับ เลือกธีมมืดธีมสว่างนี้ครับปุ๊บนี่ เสร็จแล้วง่ายมากเลย
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีพูดว่าหวัดดีซิริ
นี่ผม เราก็ตั้งค่าภายหลังก็ได้ ดูในการ connect เสร็จแล้วผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า connect ง่ายมาก โห บอกเลยว่าหน้าจอสีโคตรสวยอ่ะ คือหน้าจอเกรดออกมาได้ดีพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบหน้าจอนะ กับตัว iPhone ต่างๆ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เป็น iPhone ที่หน้าจอออกมา ถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับตัว iPhone นะผมเห็นไหมว่าหน้าจอมีความสวยงามมากกับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ เห็นว่าทำมาได้ดีมากเลยกับตัว iPhone สิบสาม ถือว่าดูดีจริงนะครับผมกับตัวหน้าจอ ซึ่งพี่ชอบตัวสีสันมาก ดูดีมากเลยอ่ะ หากพี่ไม่ได้เปิดแสงสุดๆนะ ถือว่าหน้าจอ OLED กับตัว iPhone สิบสาม อ่ะ คุณภาพถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ถือว่าคุ้มมากกับงบ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่ชอบหน้าจอมากอ่ะ ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับ โห มันมีความแบบความพรีเมียมและความสวยงามปนกันไปด้วยนะผมตัวนี้นะ นี่ ดูดีดูดี อันนี้ขอชื่นชมเลยผมตัวนี้เนาะ มาดูว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราแกะกล่องมาจะเป็นตัวเดี๋ยวผม iOS นะครับ เวอร์ชันตัว สิบแปด แนะนำว่าให้อัปเดตเป็นตัว iOS เวอร์ชันยี่สิบหก แค่ต่อ Wi-Fi ก็ทำการ connect ในการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์บอกเลยว่าอัปเดตง่ายมาก ซึ่ง iPhone ทำออกมาดีมากในการอัปเดตนะครับ นี่ แล้วก็ไปตั้งค่าทั่วไป แล้วก็จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็ทำการกด connect ในการอัปเดตได้นะครับ ผมตัวนี้นะจะอยู่ที่คำว่าทั่วไปนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ จะขึ้นให้เราอัปเดตเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ของตัว iOS นะครับผมนี่ครับกำลังค้นหาหรือว่าตรวจสอบรายการอัปเดตอยู่นะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าอัปเดตง่ายเพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับหลายคนกังวลว่าจะเป็นเครื่องนอกไหมหรือว่าเครื่องมือสองไหมอันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยอัปเดตง่ายนะครับไม่มีวันติดล็อกนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ถือว่าง่ายจริงครับมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับตัวฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับผมของตัวนี้ซึ่งกล้องให้มาในการถ่ายที่ ศูนย์จุดห้า หรือว่า Ultra Wide นะครับซึ่งขึ้นชื่อ iPhone น่ะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งออกมาตัว bitrate ทำออกมาสีโคตรดีครับดูสีดีมาก โหภาพโคตรดีอ่ะภาพบุคคลก็ทำหน้าชัดหลังเบลอออกมาได้สมบูรณ์แบบมากมีการใช้แสงไฟธรรมชาติแสงไฟซีโอแสงไฟในการทัวร์เนี่ยมีทุกอย่างให้เราครบเลยอ่ะคือเยอะมากผมตัวนี้แล้วก็วิดีโอถ่ายได้ สี่ เค นะครับผมตัวนี้นี่เดี๋ยวผม หกสิบ frame rate ถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ ด้วยผมทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับผมพร้อมด้วยการสั่น โอ ไอ เอส โดยการใช้ฮาร์ดแวร์ที่ตัวเลนส์นะครับนี่บอกเลยว่า work มากโหภาพนิ่งมากเลยอ่ะภาพอย่างสวยครับผมทดสอบตัวไมโครโฟนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ Ultra Wide ผมตัวนี้ทำการถ่ายที่แบบนี้ได้นะครับหรือว่าเราจะเปิด Ultra Wide ก็ได้ผมนี่ครับ Ultra Wide ก็มีที่ สี่ เค ถือว่าสุดจริงแล้วก็มีหมวดภาพยนตร์ด้วยนะครับโหให้มาจัดเต็มมากกับหมวดนี้นะครับบอกเลยว่า work มากและพี่ชอบตัวกล้องหน้ามากสีสันโคตรดีกล้องหน้าถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมเลยนะครับนี่อันนี้กล้องหน้านะครับโอ้กล้องหน้าสีดีมาก กล้องหน้าดีอ่ะ หืม กล้องหน้าอย่างแจ่มอ่ะ คือกล้องหน้าสุดมากครับผมตัวนี้นะครับสัพพีนะกล้องหน้าคือเป็น the best จริงครับ พี่ชอบกล้องหน้ามากอ่ะ แล้วมันมีความ คือมันลื่นนะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้งานลื่นมาก นี่กล้องนะผมให้ดูกัน นี่พี่ก็ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้ครับผม ดูสีสันครับ สีดีมาก สีโคตรสวยอ่ะ คือลงตัวจริงผมสับตัวสีสันของตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มาก โอ้สีดีมากอ่ะ อันนี้คือวิดีโอนะครับ ดูดูการไมโครโฟนดูดเสียงครับ
พร้อมด้วยการสั่น โอ ไอ เอส โดยการใช้ฮาร์ดแวร์ที่ตัวเลนส์นะครับ นี่บอกเลยว่า work มาก โห ภาพนิ่งมากเลยอ่ะ ภาพอย่างสวยครับผม ทดสอบตัวไมโครโฟนได้ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ultra wide ผมตัวนี้ทำการถ่ายที่แบบนี้ได้นะครับ การถ่ายวิดีโอ
บอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวนี้นะครับ คือเป็น the best มากกับงบ หมื่นสองพัน ทผมเจ็ดร้อย บาท รีบกดในการสั่งซื้อเลย ก่อนที่ตอนนี้จะมีของอยู่นะครับ บางครั้งราคาอาจจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน สับพีนะ ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าทัชดีมากอะ่ะ ตัวนี้สามารถรองรับในการถ่าย slow motion นะครับผมอยู่ที่นะครับผม พัน นะครับผม แปดสิบ พี กับ สองร้อยสี่สิบ เฟรม แบบเดียวกับตัว iPhone สิบเจ็ด เลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการถ่าย slow motion นะครับ บอกเลยว่า work จริงสับตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานง่ายมาก แล้วก็เล่นเกมถือว่า อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรม สบาย พับ จี มี gyro สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact สูงสุดสบาย เกม Free Fire สูงสุดสบาย ถือว่าตัวนี้ทำออกมาเพียงพอมากนะครับผมในการใช้งาน และพี่ชอบมากนะ คือหน้าจอมันมีความสวยงามเห็นไหมว่า คืออันนี้ iPhone สิบเจ็ด นะครับ นี่ไอ iPhone สิบสาม ดูหน้าจอ touch กดบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่าไหร่นะครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากกับตัวดีไซน์ของหน้าจอ ถือว่าดูดีจริงครับ ตัวกล้องสับพีนะ ถือว่าทั้งคู่บอกเลยว่าทำมาออกมาได้ดีมาก ultra wide ก็ถือว่าสีจริงนะผมนี่ถ่ายได้ง่ายมาก บอกเลยว่าถ่ายง่ายจริงนะครับ พี่ชอบมากกับตัว iPhone สิบสาม ตัวนี้ มาดูว่าเฮ้ยลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างในการเปิด สอง ตัวตัวนี้นะครับ ดูนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยว่าเสียงให้มาจัดเต็มจริงครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
โห เสียงคือ the best มากครับ บอกเลยว่าเสียงคือสุดยอดจริงตัวนี้ เฮ้ย บอกเลยว่าเสียงเหมือนกับ iPhone สิบเจ็ด เลยอ่ะ คือคุณภาพบอกเลยว่าเสียงไม่ได้แตกต่างกับตัว iPhone สิบเจ็ด ที่พี่ใช้งานอยู่นะครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวระบบเสียงนะครับ แล้วก็หน้าจอถือว่าเสียงดีจริง อันนี้คือ iPhone สิบเจ็ด นะครับ นี่ให้ดูเลยว่าเสียงคุณภาพบอกเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากเลยระหว่าง iPhone สิบสาม กับ สิบเจ็ด นะครับ
Feel low, you can still go.
Even go, go,
แล้วดู iPhone 13 นะครับ
go, go.
สุดยอดมาก เสียงไม่ได้แตกต่างกันเลย บอกเลยว่าเสียงทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากผม ซึ่งนี้คือเป็นตัวที่ตัวครบตัวจบจริง หลังจากพี่ใช้งานมาคือเป็น the best จริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะผม ตามนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้มสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง พีเพ ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ